พี่น้องแม่ออกจากห้างมาฝนตก เบิ่งจ้า เออ อันนี้มีหลังคา อันนี้อะบ่มีหลังคาจอดรถได้แม่นอีหลีจ้า คนของใจก็ยืนถ้าขนของขึ้นรถอยู่พุ่นล่ะจ้า เออ จอดรถยังมาจอดแม่นแท้ จอดหม้องบ่มีหลังคาแม่จ้า นี่จ้ากำลังขนของขึ้นรถเลย นี่ จอดรถก็จอดแม่นแม่น จอดหม้องบ่มีหลังคา <laughs> ขอตัวกลับบ้านกันเด้อจ้า แม่ขอตัวขับรถกลับบ้านกันเด้อจ้า บ๊ายบาย สิกลับบ้านจ้า อยู่ในเมืองแปดริ้วฝนแห้งแห้ง แม่แล่นรถไปแค่สี่สิบจ้าฝนตกแห้ง โอ้ยเบิ่งจ้า ว่ามันสิเศร้าไปนาสงสัยสิตกแห้งฮอดบ้านหยังอยู่ที่ใดบุจ้า เออฝนยังมาให้มาขาดแท้ ค่ะ ท่านใดเครื่องข้างอยู่ ฝนก็นำมันแห้งไปนาเด้อเบิ่งแหน่ ฝนเสียงมาให้มาขาดแท้ น่าสิพ่อเศร้าเลยแล้ว